ในเรื่องนี้เนี่ยก็มีความสงสัยที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เพราะว่า เขามองว่าคดีของเขาเนี่ยเป็นคดีเรื่องของการปล้นทรัพย์นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยศาลมีคำพิพากษาเป็นคดีลักทรัพย์แล้วก็ลงโทษจำคุกประมาณสี่ สี่ปีแต่มันมีหลายกรรมนะครับประกอบกับโดนเรื่องของพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับจึงทำให้ศาลมีคำพิพากษารวม เบ็ดเสร็จเด็ดขาดและในส่วนของ คำพิพากษาให้จำคุกเนี่ยยี่สิบปีสิบหกเดือนนะครับแล้วก็คดีนี้ก็อยู่ระหว่างการอุทธรณ์คำสั่งนะครับก็ซึ่งทำให้ เกิดความ สงสัยแล้วก็เกิดความไม่สบายใจมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยจากที่ตอนที่อยู่ที่เรือนจำพัทลุงนั้นก็ได้ถูกย้ายมาที่เรือนจำ นครศรีธรรมราชนะครับเสี่ยแป้งเองก็มีอาการของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับแล้วก็ใช้ walker เดินอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางผมได้สอบถามทางผู้บัญชาการเรือนจำพัทลุงนะครับท่านก็ได้ได้แจ้งให้ทราบนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องที่ในเอกสารที่มีอยู่ที่ปรากฏอยู่เนี่ยก็จะเป็นหลักฐานอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของบันทึกการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่ง ในเบื้องต้นจากในหนังสือจดหมายของเสี่ยแป้งเองนั้นเนี่ยนะครับก็พบว่ามี นายตำรวจนะครับ อยู่สามนายที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในจดหมายก็คงต้องให้ทางผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านได้กรุณาตรวจสอบกับประกอบกับเอกสารที่ปรากฏด้วยก็คือเรื่องของบันทึกจับกุมนะครับที่มีอยู่อีกจำนวนมากนะครับอันนี้ก็คงจะไม่ได้เอาให้สื่อมวลชนได้ได้ดูนะครับเพราะมันเป็นรายละเอียดที่เจ้าที่ตำรวจก็คงจะต้องไปสืบเสาะดูอีกทีหนึ่งว่าการจับกุมนั้นชอบไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไรนะครับจึงเป็นที่มาที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยหากไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเราก็ จะดำเนินการในเรื่องของการที่จะยื่นเรื่องไปยังสามหน่วยงาน พรุ่งนี้นะครับหน่วยงานแรกเลยนะครับได้นัดหมายกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านทวีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับเราก็ได้โทรเรียนให้ท่านทราบท่านก็จะมารับเรื่องพรุ่งนี้นะครับแล้วผมจะได้บอกในรายละเอียดกับท่านอีกนะครับว่าท่านจะได้ดำเนินการอย่างไรเนี่ยพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าที่กระทรวงยุติธรรมนะครับท่านจะลงมารับหนังสือด้วยตัวท่านเองจากที่ท่านได้ กรุณาพูดคุยกันเมื่อเช้านี้นะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเอกสารที่ผมจะนำส่งท่านพรุ่งนี้พร้อมกับรายละเอียดที่เกิดที่อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับท่านจะได้ดำเนินการในขั้นตอนของส่วนของกระทรวงยุติธรรมนะครับอันที่สองนะครับเราก็จะดำเนินการติดตามไปในเรื่องของสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้ประสานกับทาง เลขานุการของทางสำนักงาน อัยการสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าพรุ่งนี้เนี่ยท่านก็จะส่ง รองโฆษกนะครับท่าน วัชรินทร์ ภานุรัตน์นะครับท่านรองอธิบดีอัยการฝ่ายกฎหมายเนี่ยมารับเรื่องนะครับก็เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งหลังจากที่ผมยื่นหนังสือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับว่าคดีดังกล่าวเนี่ย ที่มีการสั่งไม่ฟ้องนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ทราบนะครับท่าน ท่านมีเอกสารและหลักฐานในเบื้องต้นแล้วนะครับเท่าที่ทราบท่านบอกว่าท่านจะให้ความเป็นธรรมนะครับและถ้าหากพบว่าการสั่งฟ้องนั้นเนี่ยยังมีข้อสงสัยอยู่ก็อาจจะมีการ รื้อฟื้นคดีในเรื่องของการฟ้องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับอาจจะต้องไปเรียนถามท่านรองรองโฆษกอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับตลอดจนในเรื่องของพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้ประสานไปทางท่านผบตรนะครับพรุ่งนี้เช่นเดียวกันก็เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะครับผมจะเดินทางไปเองที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกเช่นเดียวกันก็จะไปเรียนท่านผู้บัญชาการว่ามีเจ้าหน้าที่ของท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ กี่นายนะครับที่ มีการกระทำดังกล่าวเนี่ยจริงหรือไม่อย่างไรให้ท่านตรวจสอบเพราะเราพบเรื่องของเอกสารเส้นทางการเงินนะครับดังนั้นก็จะต้องเป็นเรื่องที่เจ้าที่ตำรวจต้องพิสูจน์ทราบในเรื่องของการทำงานจากเบื้องต้นที่ได้ประสานแล้วท่านก็บอกแล้วว่า ถ้าพบว่าการกระทำของเจ้าที่ตำรวจเองนั้นเกิดทำแล้วไม่ถูกต้องนะครับก็ไม่เอาไว้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้จากที่ท่านได้พูดผ่านทาง นายตำรวจที่อยู่กับท่าน ผู้บัญชาการเองให้รับทราบก็เลยเรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบว่าเราจะดำเนินการดังกล่าวเนี่ยพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าที่กระทรวงยุติธรรมนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินการอย่างไรก็คงจะต้องสอบถามท่านพนักท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งครับก็เลยต้องเรียนให้สื่อมวลชนได้รับทราบครับ
คุณธนกฤตคะสงสัยนิดเดียวที่บอกว่าได้รับการประสานเนี่ย คุณธนกฤตได้รับการประสานโดยตรงจากทนายความหรือว่ากับแป้งนาโหนดคะ
ผมได้รับการประสานจากทางทนายความ
เหมือนว่าแป้งนี่มาบอกทนายความทนายความก็คือมาประสานคุณธนกฤต
ผมไม่ทราบว่าแป้งบอกกับทนายความโดยตรงหรือไม่แต่เท่าที่ได้ยินจากทนายความเองทนายความบอกว่ามี คนอีกคนหนึ่งที่เป็นคนส่งสารผ่านมายังทนายความนะครับซึ่งทนายความชัชวาลเนี่ยนะครับขออนุญาตที่ได้เอ่ยนามเพราะว่าทนายความเองเนี่ยเป็นคนทำคดีแป้งทั้งหมดนะครับคนนี้เป็นคนที่ ทนายแป้งเองเนี่ยเออโทษทีเสี่ยแป้งเองเนี่ยนะครับ เรียกทนาย ชัชวาลเนี่ยว่า อาจารย์อยู่เสมอนะครับก็แสดงถึงความใกล้ชิดที่มีที่ที่ที่มีความคุ้นเคยและไว้ใจนะครับจนเป็นที่มาของการที่จะยื่นเรื่องมาที่ผมนะครับเพื่อให้ผมเนี่ยได้ดำเนินการในส่วนร้องขอความเป็นธรรมดังนั้นเนี่ยผมดำเนินการทั้งหมดที่ได้กล่าวให้สื่อมวลชนทราบแล้วเนี่ย สารดังกล่าวก็เชื่อว่าคงถึงกับนายแป้งนะครับซึ่งเราก็ได้พูดคุยกับทาง ทนายความแล้วว่าการดำเนินการตรงนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการที่จะ ร้องขอความเป็นธรรมตามที่นายแป้งเนี่ยได้ร้องขอมาดังนั้นการร้องขอมาตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นเงื่อนไขในการที่จะ ต่อรองใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะถือว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการต่อรอง การมอบตัวดังนั้นเมื่อผมทำเรื่องนี้แล้วเสร็จแล้วถือว่าหน้าที่ของผมนั้นก็ ได้เสร็จสิ้นในเบื้องต้นไปแล้วส่วนเรื่องของการติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเนี่ยเราก็จะได้ติดตามตามระยะเวลาที่ พอสมควรนะครับที่เป็นการตอบรับเรื่องดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามในระหว่างนี้นะครับเสี่ยแป้งควรที่จะ ตัดสินใจในการที่จะเข้าสู่การกระบวนการยุติธรรมคือการมอบตัวและต่อสู้คดีต่อไปเพราะรายชื่อดังกล่าวนี้เป็นรายชื่อของ บุคคลที่ เสี่ยแป้งเองทราบดีและคนที่ทำตรงนี้หรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีผลกระทบต่อเขาแน่ๆนะครับดังนั้นความไม่ปลอดภัยเนี่ยย่อมเกิดกับเสี่ยแป้งอย่างแน่นอนนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าการตัดสินใจดังกล่าวของเสี่ยแป้งก็ควรที่จะมอบตัวนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเสี่ยแป้งเองนะครับการที่จะมอบตัวอย่างไรนั้นเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่าก็จะแจ้งกับทางผ่านมายังทนายความอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะบอกให้ผมทราบแล้วก็จะดำเนินการว่าจะมอบตัวผ่านใครนั้นก็สุดแล้วแต่ที่เขาจะไปพิจารณาเอาเองครับ